ในเฮือร้อนชุดร้อนหมดเลย
นี่เราเสริมตัวเลย
เอาคนเท่ากันก่อน
หน้านี่เอา
คนเท่ากันก่อน
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะตอนนี้เรามาติดตามการแข่งขัน ฟุตบอลหนองเล็งทรายยูธคัพครั้งที่ 2 กันต่อครับรุ่นประชาชนทั่วไปครับ ตอนนี้ครับทีมที่กำลังลงสนามนี่คือ G.Folk Sport นะในชุดสีเหลืองนะฮะ พบกับ เนี่ยประเสริฐ สังกพันธ์ FC จากเจียงไฮ้ครับ ตอนนี้ประเสริฐสังกพันธ์นี่มี6แต้มนะจากการแข่ง2นัดนะฮะ
แจ้งให้ทราบนะครับว่าทางด้านของ
มีโอกาสได้แชมป์สูงมากครับ ส่วน G.Folk
ลูกได้เสียในอันดับที่ 2นะเป็นหนองเลงไซอันดับที่3 ราชภัฏนะครับดีว่าอันดับที่4ก็ต้องเป็นจีฟกนะครับจีฟก
Sport ชุดเหลืองยังไม่มีแต้มนะฮะแข่ง 2นัดเหมือนกันนะฮะ ส่วน แหม 2ทีมนะฮะ
เป็นดูว่าบิ๊กแมนบิ๊กสตาร์นะครับทางด้านของ
หนองเล็งทราย FC ครับ
เอาเลยครับลีโอ
ราชภัฏเชียงไฮ้
มาดู
โอ้ย
ทักทายครับทักทายทักทาย
เสมอกันไป 0-0 ครับจากแมตช์ก่อนหน้านี้ครับผมได้ลงสนามตัวเองเลยบ่ได้
คึกคักเหลือเกินคึกคักเหลือเกิน วันนี้ มาดู
บันทึกคลิปบรรยากาศการแข่งขันให้ท่านผู้ชมได้ดูครับโอ้ สนุกสนานกันเลยทีเดียวครับ ได้ใบเหลือง1ใบครับสำหรับผมนะโอ้โห เป็นจังหวะเข้าบอล จังหวะอันตรายครับ ไม่ได้ตั้งใจครับเพียงแต่ว่ามันจังหวะมันปาไปนะก็ได้ใบเหลืองมาประดับ
เดี๋ยวดูนะครับทางด้านของเกมนี้ไทเกอร์อีกครั้งนะครับไทเกอร์นี่เป็นนักเตะหลายสโมสรเหลือเกินครับไทเกอร์
1 ใบนะฮะ
โอ้โหดูครับ เอาเลยครับทางด้านของเกมนี้ โอ้โห
และแมตช์นี้ครับมาดูครับว่า
มาดูว่าจังหวะยังอยู่ที่
จะพลิกล็อกหรือเปล่านะสำหรับ
แดงพานุ พงศ์วันนี้
G.Folk Sport ชุดสีเหลืองครับ
ผัวผู้ใดผัวผู้ใดแล้ววันนี้ครับผัวผู้ใดแดงพานุพงศ์ไปแล้วครับได้เลย
นี่ถือว่า หนองเล็งทราย FC ครับ
ลีโอลีโอ
ราชภัฏเจียงไฮ้ได้ที่ 2 ของรวมไปแล้วนะเพราะว่ามี4 แต้มต่อกันนะ
มาดูเกมสับขวาของไหลบอลมาเสิร์ฟแล้วครับแต่ของมาครูบังนี่
ถึงแม้ว่า
ดีแบบนิดนิดนิดนะ
แมตช์นี้นะฮะ โอ้โหประเสริฐสังกพันธ์จากก้านก็ยังมี6แต้มได้เป็นที่1อยู่ดีครับ
1-0 บุญชูเซกองครับบุญ
แต่ตอนนี้ครับได้ไป1ประตูแล้วครับ
ชูเซกอง
โอ้โห เจียงไฮ้ครับ ตัวแทนเจียงไฮ้ครับตัวแทนแม่ใจพะเยาครับผม ก็ต้องขอขอบคุณสมาชิก ทุกๆทีมผู้ปกครองทุกๆท่านนะฮะที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมของเราครับ ตั้งแต่ตะวานี่นะในรุ่นอายุบ่เกิน
ว่ากันว่าครับทางด้านของเกมการนี้นี่ภูระเดชเข้ามาผู้รักษาประตู
8-9 ปี10 ปี 12 ปีนะฮะ มีมาร่วมกิจกรรมทั้งหมด
มาดูว่าทางด้านของหลังครับ อังกฤษกี่คน
6 อะคาเดมี่6โรงเรียนนะครับ
หมายเลข3ครับจังหวะหลุยมาแดงพนุพงศ์
ในรุ่นเล็ก แล้วก็ในวันนี้ก็เป็นรุ่น 14 ครับรุ่นประชาชนทั่วไป
เป็นแชมป์ไปแล้วครับตอนนี้ครับคะแนน เป็นแชมป์ไปแล้วครับตอนนี้
ถือว่าเติบโตขึ้นมาแห่งขั้นหนึ่งนะสำหรับหนองเล็งทรายยูธคัพครั้งที่ 2 นะ
โอ้ถ้า
ก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับว่าการพัฒนากิจกรรมของหนองเล็งทรายยูธคัพ จะเติบโตขึ้นแห่มมากน้อยต้องฮือกับมาติดตามดูกันต่อไปครับ แต่ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศให้กำลังใจครับ G.Folk Sport ของเขาครับชุดสีเหลืองครับ เด็กๆเยาวชนของอำเภอแม่ใจของเขา
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทางด้านของราชภัฏเชียงรายครับเป็นผัวผู้ใดเป็นผัวผู้ใด โอ้โห แต่วันนี้เบิ้มมานันนี่ทุ่มเทแบบสุดๆเลยฮะ
ต้องขอขอบคุณเครื่องเสียงนะฮะ
ป่าอยู่จังหวะนี้
เสน่ห์มิวสิกครับผม
โอ้โหเวลานาที
งานแต่งงานรื่นเริงงานเลี้ยงสังสรรค์นะ ในแม่ใจนี่ถ้าต้องการเครื่องเสียงคุณภาพนึกถึงเสน่ห์มิวสิกครับผม
โอ้โห
วันนี้
ช่างรู้ใจเหลือเกิน
นักพากย์มือหนึ่งของพะเยาเฮานะพี่สเวตก็เปิงอกเปิงใจครับเครื่องเสียงชุดนี้ครับ มาหนองเล็งซ้ายไม่ได้นี่ต้องเรียกหาเสน่ห์มิวสิกครับผม ขอบคุณทีม จากราชภัฏเชียงรายครับ
โอ้โหว่ากันว่าครับวันนี้ขอบคุณราชภัฏเชียงรายครับ
เพื่อนอนันต์นะฮะหรือ
วันนี้ถือว่าเล่นได้
อาจารย์เบิ้มนะฮะนี่
โอ้เล่นดีบอลสวยงามเหลือเกินครับจังหวะครับ
รวมทีมของ อาวุโสของราชภัฏเจียงไฮ้มาร่วมกิจกรรมต้อยนะฮะ ก็ถือว่ากลับมาแอวบ้านแม่ใจแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันนะฮะต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับผม ได้เสื้อมา3ตัวนี่ เป็นที่ระลึกด้วยนะฮะ
แม่รักสาวลูกสองอีกแล้วรักสาวลูกสองอีกแล้วโอ้ดูครับคึกคักคึกคักเอาเล่นว่าคึกคักมาได้พานุพงศ์หนี โอ้โหวันนี้ภาพบรรยากาศสดๆครับภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ
ทีมงานคุณภาพโค้ชบอมนะฮะ สองลมซ็อกเกอร์สคูลนะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้กำลังเก็บขัวเก็บของอยู่นะฮะ
นี่ก็ต้องดูนะครับว่า สถานการณ์ที่บอกได้คำเดียวนะครับว่า
ก่อนที่จะ ปิดรายการนี่เขา
ที่ประทับใจ
ต้องมาปิดรายการเขาอย่างเป็นทางการด้วยต้อง
โอ้โหว่ากันว่าครับ แต่หลายคนบอกว่ารักสาวลูกสอง
นี่ครับพบปะกับโค้ชบอมแหมสักรอบนึงครับวันนี้ถือว่าก็เป็นแหมหนึ่งกิจกรรม
ขอบคุณราชภัฏเชียงรายนะครับขอบคุณ
ที่เขาประสบความสำเร็จ
ทางด้านของ
สนุกสนานมากนะบรรยากาศแบบนี้อยากให้เกิดขึ้นบ่อยๆนะ
ทีมประเสริฐสังฆพันธ์นะครับ ใจสั่งมาลุยลุยแดงเข้าไป
ก็ เชิญชวนใน รุ่นประชาชนทั่วไปแล้วก็รุ่น เยาวชน 14 15 16เนี่ยต่อไปเนี่ยเขาอาจจะมีกิจกรรมบ่อยขึ้น
ทางด้านของมะนาวครับมันนี้เล่นดีเหลือเกินประตูแรก
ฝากโค้ชบอมประชาสัมพันธ์สักน้อยครับ
ประชาชนกับมะนาวจัดให้ฮะ
อ๋อสวัสดีครับโค้ชบอมครับผมจากสองลมสเตเดียมนะครับก็ การแข่งขันฟุตบอลนะครับกีฬาที่เราจัดขึ้นก็เป็นกิจกรรมส่งเสริมให้มีการออกกำลังกายแล้วก็ต้านภัยยาเสพติดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือสร้างมิตรภาพแล้วก็การจัดการแข่งขันที่มุ่งเน้นนะครับเรื่องของมิตรภาพรวมไปถึงการออกกำลังกายเป็นหลักมากกว่าผลการแข่งขันนะครับผมก็ต้องขอบพระคุณมากครับ G-Folk Sport แล้วก็สนามหนองเล็งทรายแห่งนี้ครับผม
โอ้โห ว่ากันว่า 2-0นะครับตอนนี้ครับ
ครับเดี๋ยวมีรายการอื่นๆอีกที่ต้องอาศัยทีมงานคุณภาพของโค้ชบอมด้วยนะครับ
ครับผมยินดีครับผมครับ
นะ น้องเลงทรายฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับขอบคุณครับเนี่ย
ทำงานร่วมกันครับผมครับ
ต้องดูครับแดง
อนาคตอำเภอแม่ใจของเขาจะมีกิจกรรมดีๆกีฬาแบบนี้เกิดขึ้นแฮมก็ ต้องอาศัยทีมงานคุณภาพของสองลมสเตเดียมหรือสองลมซ็อกเกอร์สคูลครับนำโดยโค้ชบอมกับปีสเวตนะครับก็ ถือว่าเป็นทีมงาน ที่ G-Folk ไว้วางใจในการจัดกิจกรรมนะฮะ ตอนนี้ครับเรามา ทักทาย โอ้วันนี้เขาได้ที่สองของรวมนี่ถือว่า นะฮะ สนุกสนานครับตะกี้นี่ผม น่าจะได้ใบแดงนะฮะแต่กรรมการยังเอ็นดูอยู่เลย <laughs> โอ้
เอาใบม่วงมาแทน
ขอสุมานะครับ
สามกระป๋องเรื่องเงียบว่ะ
นี่ครับสามก็เป็นเรื่องเงียบมันก็
สามกระป๋องเรื่องเงียบ
นี่ครับ ก็ถือว่าต้องขอขอบคุณทางราชภัฏเชียงรายด้วยนะครับผมวันนี้กิจกรรมของ G-Folk จะมาม่วนขนาดนี้ถ้าขาดทีมนี้อย่างแน่นอนนะครับผมขอบคุณเจ้านักนะครับนี่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปหาเชียงรายครับ ครับ
ตาก็กรรมการครับ
โอ
อัน้นี้ไอ้ที่เป็นหนังเขานะ
ไอ้ที่เป็นนัง
อยู่มาเลยที่เสียน้ำเงินเขานะที่ภาคเมื่อเอาคนภาคขึ้นไปละไอ้น้ำเงินข้างๆน่ะเป็นไงน่ะ
เสียน้ำเงิน อ๋อโอเคไอโอกรรมการสองคน
เนาะได้กรรมการสองคน
โอ้นี่
จบ
เสียเสื้อราชภัฏ นี่นะครับผมได้มาแล้ว3ตัวได้เสื้อสามารถมา1ตัวด้วยนะฮะใส่พอดีเลย นะครับต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับผม
เสื้อนี่นะเสื้อที่ใส่นี่นะ
ครับ
ได้เข้าอุโบสถเลยนะ
ครับ
พระธาตุผาเงานี่
เฉพาะสีม่วงเลยนะแม่น
อ๋อนี่แหละครับ โอ้เป็นสิริมงคล
พระธาตุผาเงานะท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัด
เจ้าคณะจังหวัด
ครับ
เพิ่นนั้นเอาเข้าพิธีเรียบร้อยครับ
ครับ
เสียดายเหรียญหมดเดี๋ยวก่อนถ้ามันนี่เปลี่ยนเหรียญมาตัวละ
อ๋อ
ตัว
เปิงนะลูกผมยิงผมเข้า ใส่ละคามนี่
ตามมาดู
ใส่ละเข้ายิงผมเดี๋ยวใส่ละคามยิงผมเข้าเลยนะ
เนี่ยแน่นอน
โอเคขอบคุณนะครับ นี่ครับผอ.ตุ๋ยครับขอบคุณเจ้านะครับ ครับเดี๋ยวถ้าจะได้ผมอาจจะขอรบกวนผอ.
สู้ต่อไป
มาช่วยสนับสนุนละออนแม่ใจด้วยนะครับเนาะ
สู้ไป
โอ้ครับขอบคุณเจ้านะครับขอบคุณอาจารย์เบิ้มครับขอบคุณครับ
จิตอาสาไม่ใจมันจะได้จังไห้ไม่จาน
นี่ โอเค ขอบคุณครับนายครับ นี่ครับ ก็
เพลงนี้ดีเจชอบ
ลืมเนี่ยคือไข่พังก็ โอเค
ไป โอ้ว่าเวลาพาเฮินพาทั่วแบบนี้เอาละใจสั่งมาลุยใจสั่งมาลุย
ได้เสื้อมา
เดี๋ยวดูอีกครับว่าโอโต้จะมีโอกาสแผงฤทธิ์ได้ไม่ได้ครับเป็นเรื่องของ โอ้โหเกมนี้ บุญชู ทำผลงานประตูแรกเลยครับ โอ้โหว่ากันว่าครับเกมนี้ โอ้โหวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
อันนี้ฝากมา
ขอบคุณสำหรับทางด้านของเกมนี้ โอ้โหผู้ชัยใจสั่งมาคดบามาราชภัฏครับ
อันนี้ ของโค้ชบอมครับตัวหนึ่ง
ราชภัฏให้มา
แล้วก็ของกรรมการคนหนึ่ง
เมื่อกี้ผมก็ได้มาแล้วขอบคุณมากมายฮะขอบคุณครับราชภัฏครับ
ขอบคุณครับ ครับ โอ้ตอนนี้สกอร์ 2-0 แล้วครับ
ราชภัฏเชียงรายได้เสื้อคนละหนึ่งตัว
นี่
โอ้โหว่ากันว่าครับ
และนี่แหมหนึ่งทีมครับที่มาสร้างสีสันเนื้อกะเพราครับ
วันนี้ขอบคุณท่านผอไพศาลแม่ชู
ประเสริฐสังกพันธ์ FC จากเชียงรายครับ
หลายท่านนะครับบรรยากาศ
โอ้นี่ทีมเปิ่นมาเต็มแข็ง เล่นได้ยากครับโอ้โห
อันนี้มันน้องตะกลางนี่ชื่อน้องอย่างว่านี่จี้หูนี่
ถามผมไม่รู้จัก
ถามครูชัยครูชัยก็ไม่รู้จักนักเตะทีมงานตัวเองนะนี่คือบรรยากาศ โอ้โหครูชัย
ผมเล่นกับละออนนี่ประจำชื่อสักคนอะ
มาดูครับจังหวะครับ เอาเลยครับลูกบังวิ่งจังหวะนี้ไปครับ
ละออนที่มาเล่นตัวเนี่ยถ้าบ่า เล่นด้วยกันประจำหรือว่ามี ไอ้อย่างที่ต้องประสานงานกันนักๆนี่จะจำชื่อบอกให้ได้นะเหมือนมาเล่นเตือหรือ มาเล่นแบบเงียบๆนี่ผมจะจำบอกให้ได้ครับ ต้องมาเตะผมล้มสักข้างสองข้างนี่จำได้แม่นเลยทีเดียว
ลักกี้ไปลักกี้ไปแล้วครับยังไม่ได้ครับหน้าแดงปานุพงษ์แดงปานุพงษ์แดงพานุพงษ์พาหนีพาหนี โอ้ยังไม่ได้ เอาเลยครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับมาดูลุ้นทุกจัดทุกปุ่มเลยครับ ทางด้านของทีมงาน
โดนไป2ประตูแล้วครับสำหรับ G.Folk Sport ของเรา เสยครับเสยครับ จ้าไปหน่อยครับนิดเดียว
ไม่ได้ครับทางด้านของสุรเดชอินครับ แต่ครึ่งแรกอยู่ครับครึ่งแรกอยู่นะครับจังหวะนี้ครับต้องดูว่า ชัดวัดใจครับชัดวัดใจครับใจสั่งมาลุยใจสั่งมาลุยใจสั่งมา เกมนี้ต้องดูครับว่าปั่นคอครับ โอ้โห
หมดเวลาครึ่งแรกครับ
สี เดี๋ยวขึ้น
สกอร์ 2-0 ครับเดี๋ยวมาดู
โอ้
ครึ่งหลังครับ
ว่า
เดี๋ยว
ใจสั่งมาลุย
เจอกันคลิปหน้าครับผม
วันนี้อีกหนึ่ง